เสียงดนตรีหรูหราเริ่มบรรเลงอย่างมีจังหวะ นี่ไม่ใช่แค่รถยนต์ แต่มันคือผลงานทางศิลปะและวิศวกรรมที่รวมกันเป็นหนึ่งเดียว BMW 7 Series 2026 รถที่ไม่ได้สร้างมาเพื่อทุกคน แต่สร้างมาเพื่อผู้นำที่พร้อมจะก้าวข้ามทุกขีดจำกัดของความหรูหรา เสียงชัดเจนดึงอารมณ์ผู้ฟัง ภายนอก โดดเด่นด้วยดีไซน์อันทรงพลังแต่หรูหรา กระจังหน้าแบบใหม่ Iconic Glow เรืองแสงยามค่ำคืน สร้างเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครเหมือน ไฟหน้า Swarovski Crystal ตัดกับเส้นสายเฉียบคมบนฝากระโปรง ทุกอย่างถูกออกแบบเพื่อแสดงตัวตนของคุณโดยไม่ต้องพูดคำใด เสียงดนตรีแนวโมเดิร์นเริ่มผสมเทคโนโลยีเข้ามา ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว จับคู่กับลวดลายสปอร์ตและระบบช่วงล่างถุงลมที่ปรับได้อัตโนมัติ แม้จะเร่งความเร็วรถก็ยังนุ่มนวลและนิ่งสนิทราวกับลอยอยู่บนพรมวิเศษ เสียงเปลี่ยนเป็น soft หรู เมื่อเปิดประตู คุณจะได้สัมผัสกับโลกอีกใบ ภายในที่หรูหราจนลืมไปว่าคุณอยู่ในรถ Curved Display แบบโค้งเชื่อมต่อกันเป็นจอเดียว ขนาด สิบสี่จุดเก้า นิ้ว พร้อมระบบ iDrive เก้าใหม่ล่าสุดใช้งานง่าย ลื่นไหล รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย แถมยังสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบ โอ ที เอ ได้อัตโนมัติ ดนตรีเปลี่ยนเป็น Futuristic Tech แสงไฟ Ambient Light รอบคันเปลี่ยนได้หลายเฉดสีตามอารมณ์ พวงมาลัยใหม่แบบหุ้มหนังแท้พร้อมปุ่มสัมผัสและระบบสั่งงานด้วยเสียง ที่สำคัญคุณสามารถสั่งให้รถเปิดปิดม่าน ปรับเบาะหรือเปลี่ยนอุณหภูมิ ด้วยเพียงคำสั่งเสียงเดียว เสียงลงลึกในรายละเอียดห้องโดยสารหลัง ด้านหลังคืออีกระดับของ Executive Lounge เบาะ วี ไอ พี ปรับเอนได้ถึง สี่สิบสอง องศา พร้อมที่วางขาไฟฟ้า ระบบนวด แปด จุด ระบบทำความร้อนและระบายอากาศ มีช่องแอร์ส่วนตัวและระบบควบคุมอุณหภูมิแยกซ้าย ขวา ไม่พอยังมีจอเตียทัชสกรีน แปด เค ขนาด สามสิบเอ็ด นิ้ว พร้อมระบบเสียง Bose Wilkins Diamond Surround สี่สิบ ลำโพง ประสบการณ์ชมภาพยนตร์ในรถจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงหนักแน่นขึ้นจังหวะเน้นขุมพลัง ทางด้านสมรรถนะ คุณเลือกได้ทั้งรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน ไมลด์ Hybrid แบบ หก สูบหรือ วี แปด Turbo และรุ่น ไอ เจ็ด xDrive หกสิบ ที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าล้วน มอเตอร์คู่ให้กำลังสูงสุด ห้าร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า ศูนย์ถึงหนึ่งศูนย์ศูนย์ กิโลเมตรชั่วโมงใน สี่ ห้า วินาที ระยะทางขับได้กว่า หกร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง รองรับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลวัตต์เติมพลัง สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สามสิบสี่ นาที เสียงเทศทรงพลังปิดท้ายอย่างยิ่งใหญ่ BMW 7 Series สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่เพียงรถที่คุณขับ แต่มันคือการแสดงออกถึงระดับชีวิตที่คุณเลือกเอง คือความเงียบที่ทรงพลัง คือเทคโนโลยีที่ล้ำยุค คือสุนทรียภาพที่จับต้องได้ทุกครั้งที่คุณเปิดประตูและเหยียบคันเร่ง นี่คือ BMW 7 Series สองพันยี่สิบหก ความหรูหราที่ขับเคลื่อนด้วยจิตวิญญาณ เสียงดนตรีหรูหราค่อยๆเลือนจาง